ตะบองพลำ ตำนานแห่งอาวุธศักดิ์สิทธิ์และคำสาป ตะบองพลำ อาวุธลึกลับที่ถูกกล่าวขานในตำนานหลายแห่งทั่วโลกเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจการลงทัณฑ์และบางครั้งอาจเป็นคำสาปอาวุธชนิดนี้ปรากฏในประวัติศาสตร์ของอารยธรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นคทาสารกสิทธิ์ของเทพเจ้ากระบองวิเศษของนักรบหรืออาวุธของยักษ์ย้ายในนิทานพื้นบ้านแต่สิ่งที่ทำให้ตะบองพลำโดดเด่นกว่ากระบองหรือคทาทั่วไปคือพลังเหนือธรรมชาติที่แฝงอยู่ ตะบองพลำในตำนานโลก 1. อินเดียคทาแห่งพระอินทราเวชระ ในศาสนาฮินดูคทาวชระของพระอินทราคืออาวุธสายฟ้าที่สามารถทำลายล้างทุกสิ่งถูกกล่าวว่าเป็นอาวุธที่สร้างจากกระดูกของนักพรตผู้ทรงศีลมีพลังทำลายปีศาจและอารักษ์จักรวาล 2. กรีก กระบองของเฮอร์คิวลิส เฮอร์คิวลิส เฮอร์คิวลิส วีรบุรุษแห่งตำนานกรีกถือกระบองไม้โอลิฟศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ปราบสัตว์ประหลาด 12 ภารกิจกระบองนี้ไม่ใช่เพียงอาวุธแต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่งและเกียรติยศ 3. นอส ค้อนมยอนเนีย มิวเนีย แม้ค้อนของทอจะไม่ใช่กระบองโดยตรงแต่ก็มีลักษณะคล้ายกันในแง่ของอาวุธศักดิ์ที่เทพเจ้าผู้ถือครองสามารถใช้ควบคุมพลังธรรมชาติเช่นฟ้าร้องและสายฟ้า 4. จีน กระบองวิเศษของเฮ่งเจีย รุยี่จิงโกแบง ในวรรณคดีจีนไซอิ๋วกระบองทองของเฮ่งเจียสามารถหดเล็กหรือขยายใหญ่ได้ตามต้องการและเป็นอาวุธที่สามารถกวาดล้างกองทัพได้เพียงครั้งเดียว 5. ไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตะบองวิเศษของยักษ์ย้ายและนักรบ ในวรรณคดีไทยตะบองพลัมมักเป็นอาวุธของยักษ์ย้ายและนักรบผู้มีเวทมนต์เช่นพระรามในรามเกียรติ์หรือทศกัณฐ์ตะบองนี้มีพลังเวทสามารถทำลายศัตรูได้ในคราวเดียว ตะบองพลัมอาวุธแห่งอำนาจหรือคำสาป แม้ว่าตะบองพลัมจะเป็นอาวุธที่ทรงพลังแต่บ่อยครั้งก็มาพร้อมคำสาปหรือภารกิจที่หนักอึ้งเช่นเจ้าของอาจต้องเสียสละบางอย่างหรืออาวุธนี้อาจตกไปอยู่ในมือของผู้ที่ไม่สมควรครอบครอง ในหลายตำนานเจ้าของตะบองพลัมมักต้องแบกรับภาระที่ยิ่งใหญ่เช่นเฮอร์คิวลิสที่ต้องเผชิญการทดสอบอันหนักหน่วงหรือเฮ่งเจียที่ต้องเรียนรู้การควบคุมพลังของตนเองสิ่งนี้สะท้อนว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่อาวุธแต่อยู่ที่จิตใจของผู้ถือครอง ตะบองพลัมไม่ได้เป็นเพียงอาวุธในตำนานแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจและชะตากรรมของผู้ถือครองไม่ว่าจะในตำนานของอินเดียกรีกนอสจีนหรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาวุธนี้สะท้อนถึงแนวคิดเรื่องความรับผิดชอบของผู้ที่มีพลังและคำถามว่าพลังนั้นเป็นพรหรือคำสาป ในท้ายที่สุดตะบองพลัมสอนให้เราตระหนักว่าอำนาจที่แท้จริงอยู่ที่การใช้มันเพื่อสร้างสรรค์หรือทำลาย